ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับผม นะครับวันนี้พ่อใจดีก็สิได้พามานะครับ มาตาม อ่า แนวทางของ เซียนหนองคายนะครับเนาะเซียนหนองคายเนาะครับเนาะว่า เพิ่นสิมีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง จังใดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวก็มาชมมาฟังไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะแนวทางของเพิ่น มีหยังแน่ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เลขเพิ่น แนวทางเพิ่น สิมีดีพ่อ เสียมาฝากพี่ตอนน้องบ่ครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับเนาะ สิได้เอามาฝากพี่ตอนน้องคือกันพี่น้องนะครับพี่น้องสิได้จดจำนะครับ ชื่อเสียง ของเซียนหนองคาย นะครับเนาะไว้ งวดหน้าพี่น้องงวดนี้เป็นคลิปแรกงวดแรกของเซียนหนองคายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะของ เซียนหนองคายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมีแนวทางให้พี่ให้น้อง อีหยังแน่พี่น้องครับผมเดี๋ยวผมสิ บรรยายเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนะครับเนาะว่าเซียนหนองคายเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องเนี่ยครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเนาะ เซียนหนองคายนะครับมีหยังมีของดีมาฝากนะครับ มาฝากมาตอนทางช่องพ่อใจดีนะครับเนาะ ให้สิได้ถ้าให้แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า แนวทางเพิ่น อ่า สวยงามบ่พี่น้องเอาครับผมมาเบิ่งไปพร้อมๆกัน แนวทางของ <coughs> เซียนหนองคายเนาะ เซียนหนองคายนะครับเพิ่นให้หยังแน่พี่น้อง อ่าเซียนหนองคายเนาะ คลิปแรกเด้อพี่น้องเอามาลงโลโก้กันไว้ก่อนพี่น้องวันที่หนึ่งมิถุนาพี่น้อง เอฟ ซี ครับหนึ่งมิยอ ครับผม มิยอพี่น้อง สองห้า หกหก นะครับพี่น้อง ของเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เพิ่นให้วิ่งเอาเขียนใส่โลโก้แล้วกันเซียนหนองคาย หนองคาย นะครับผม เซียนหนองคายครับผม นะครับเซียนหนองคายนะครับวิ่งบนล่างคือกันพี่น้องนะครับ เซียนหนองคายเนาะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว พอใจดีลำเลียงเสียงประสานให้เบิ่งวิ่งพี่น้องวิ่งเด้อวิ่ง วิ่งบนล่าง พร้อมกันเลย วิ่งบนล่างพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องมันเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นแค่แนวทางให้พี่น้องได้ชม พิจารณากันซื่อๆพี่น้องเนาะบนล่าง หกกับเก้าได้พี่น้อง หก เก้า พี่น้อง แนวทางวิ่งบนล่าง แนวทางวิ่งบนล่างของเซียนหนองคายนี่พี่น้องครับผม หกกับเก้าพี่น้องนะครับหกกับเก้าแล้วพี่น้องได้ หกกับเก้าของเซียนหนองคายครับผมจับคู่ให้มีอย่างแน่พี่น้องนะครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะครับนั่นนี่ก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นนะครับ เอามานำเสนอพี่เสนอน้องเนาะครับเซียนหนองคายนะครับเลขที่เพิ่นจับคู่ให้ครับผม บนล่างนะครับเด้อหกพี่น้อง สอง หก สี่พี่น้องหก ห้าพี่น้อง หก เก้าพี่น้อง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นี่ครับพี่น้องอันนี้คือเป็นแนวทางของอ่า เซียนหนองคายพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นคลิปแรกของเราก็ยังบ่มีผลงานเทื่อพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจัด คัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีดุดพี่น้องนะครับ นะครับเป็นแนวทางของเราเนาะพี่น้อง แต่กับเพิ่นเพิ่มสามตัวมาให้กับพี่น้องมักกะ จัดพี่น้องนะครับสามตัวหางเดียวนะพี่น้องเนาะ นะสามตัวพี่น้อง เจ็ด เก้าห้าพี่น้องนะครับแนวทางของเรานะครับเนาะแนวทางของ เซียนหนองคายครับผม เป็นฝากมาทางช่อง นะครับ ฝากทางช่องมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าขอฝากทางช่องไว้แน่ นะครับ เลขเพิ่นกะ พ่อเบิ่งอยู่พี่น้องงามงามงามอยู่ นะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเซียนหนองคายไว้ อ่า เบิ่งงวดนี้ของเรางวดหน้าค่อยว่ากันใหม่พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องหนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกเซียนหนองคาย เพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างพี่น้อง วิ่งบนวิ่งล่างร่วมกันได้พี่น้องเด้อวิ่งหกกับเก้าพี่น้อง เลขเพิ่นจับคู่ให้ก็มีหกสองหกสี่หกห้าพี่น้องแล้วก็หกเก้า เก้าสองเก้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าห้าพี่น้อง ตัวพิเศษแท้ๆมักแท้ๆก็คือสีแม่นเก้าห้าแต่พี่น้องเขาให้เจ็ดเก้าห้าพี่น้อง นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนหนองคายนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องเด้อคัดพี่น้องกะผ่านบ่เป็นหยังอันนี้เป็นแค่คลิปแรกของเราเอามาทดลองใช้งานทั้งช่องเบิ่ง ผ่านบ่ผ่าน ดีบ่ดี นะครับก็สิดูกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหก พี่น้องก็ได้ทราบกันว่าเซียนหนองคายสิมีดีพ่อบ่ที่เอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นก็น่าชมน่าหาซื้อน่าลงทุนอยู่พี่น้อง สิ่งใดดีสิ่งใดมั่นคงพอจะดีกันนำเสนอพี่เสนอน้อง ทุกงวดพี่น้อง เนาะหาความแม่นยำ หาเซียนที่เก่งหาเซียนที่ดีเสียมาฝากพี่ตอนน้องให้ได้พี่น้องนะครับเนาะ แนวทางมีเขามีดุดบ่ว่ากันพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วเลิกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยนะครับ พอจะมีกำลังแรงใจหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องครับผม นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกพี่น้องเซียนหนองคายนะครับให้ ที่เด็ด บนกับล่างเนาะพี่น้องพี่น้องนะครับฝากเซียนหนองคายไว้นำในพี่น้องให้แคปหน้าจอเพิ่นไว้เนาะครับเนาะแคปหน้าจอเพิ่นไว้ เวลาหวยออกหนึ่งมิถุนาเฮากลับมาย้อนเบิงเฮากลับมาเบิงว่าแนวทางเพิ่น มั่นคงบ่แน่นอนบ่พี่น้องนะครับเฮาจะได้มาสู่กันต่อไปงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาจังได้ก็ฝากเซียนหนองคายไว้นำแน่แล้วก็แล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็บ่มีหยังมากมายมีแต่คำว่าสวัสดีครับ